ตื่นแต่เช้ามาทำคลิปนะ ไม่คืนก็ลุ้นบอลไทยอยู่นะลุ้นบอลไทยอยู่งั้นนะ โหเป็นชุดที่ดีสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็คาดหวังนะ ว่าจะชนะเขานะ สุดท้าย นะ บอลไทยกับ ทีมชาติจีน นะคาดบอลโลกนะ <laughs> สรุปแล้ว แพ้เหมือนเดิม <laughs> โอ้โหนะฟูลทีมมาแล้วนะฟูลทีมแล้วนะจะโทษใครดีนะนะ <laughs> เชียร์ไปแล้วมันก็คาดหวังสูงกันนะ มันก็ผิดหวังแหละแต่ก็ ปล่อยวางอืมก็ทำใจนะคนรักกีฬานะก็มีความรู้สึกอืมนี่อยู่นะ <laughs> เออคนก็ไปเชียร์เยอะด้วยวันนี้วันนี้วันวันนี้นะ นัดนี้นัดนี้นะ ทีมชาติไทยชาติจีนนะคัดบอลโลกนะ สุดท้ายก็แพ้จีนไปสองหนึ่ง อืม เนาะก็ทำใจใช่ไหมทำใจก็สู้ต่อไปแล้วนะจนกว่าจะความฝันจะถึงนั่นแหละนะอันนั้นคือความฝันของคนไทยทั้งประเทศเหมือนกันนะอย่าให้บอลไทยไปบอลโลกนะก็ ฝันต่อไปพยายามต่อไปแล้วก็สู้ต่อไปนะแล้วก็ยังมีความหวังตราบใดที่โลกนี้ยังไม่สูญสลายนะ <laughs> อืมก็เชียร์ต่อไปนั่นแหละนะอืม